อันนี้ห้องน้ำในตรอก มันไม่มีใครอยู่นะ ผมเข้าไปแล้ว อยากให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นประมาณไหน อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะนะ ตื้อยืนโล่งๆไม่เท่าไหร่ นี่ส้วมที่นั่งขี้ก็เรียงๆกันเลยนะ ไม่มีประตูนะ กันแค่นี้ <laughs> เออ แบบนั่งเข้าห้องน้ำเรียงกันไม่มีประตูเลย <laughs> เออ
เอาเหรอ
ไม่รู้ผู้หญิงเป็นยังไงนะ ตลกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันขอเข้าไปสำรวจก่อนว่ามีคนอยู่ไหม
เออ เธอเข้าไปดูเองสิ เดี๋ยวให้เธอเข้าไปดูว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
ไม่มี
เรียงกันไหม
เอามา <laughs> เรียงกันเหมือนกัน
เออเธอเธอ
ไม่แน่ใจว่าเหมือนผู้ชายไหม
เหมือนกันแหละ
อันนี้ของห้องน้ำผู้หญิง
ไม่มีใครอยู่นะ
แต่ว่าไม่มีใครอยู่นะก็เลยแบบ
ไม่เออ ไม่ต้องดราม่านะ
มาแอบดูนิดนึงอันนี้นะไม่มีประตูเลย
อ่า
มาถึงก็เจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอออันสุดท้ายเป็นแบบนั่งเนาะ
เอ อเธอเธอลองนั่งไหมฉันจะถ่ายให้
เอาไม่ดีกว่าขอผ่านไปก่อนแล้วกัน
<laughs> ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าจากโรงแรมให้เสร็จเนาะ
อืม อืม อ่า
อย่างที่ผมบอกนะฮะ ทุกคนต้องมีอันนี้ นี่ทิชชู่เปียกติดตัวนะ อืม เพราะว่ามันเป็นแบบทิชชู่แห้งบางทีก็ไม่มีเลยอะ่ะ เราเตรียมทิชชู่เปียกมาเอง ถ้ามาจีนนะ
อืม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ออกมาจาก อ่า สวนแล้วเนาะ สวนจิงชัน
สวนจินจิงชันเนาะเมื่อกี้เราออกมาจากถนนตรงนี้
อ่า ตอนนี้ก็
อ่าเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวเข้าซอยมา
ตรงนี้เป็นตรอก ตรอกอะไรนะ หูถง
เอ่อตรอกภาษาจีนจะเรียกว่าหูหูถงแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่จุดที่เราจะไปเนาะแต่ว่ามันเป็นระหว่างทาง
หูถง อ่า เป็นแบบอารมณ์แบบหมู่บ้านหลังวังเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นบ้านหลังวังอะไรเงี้ยเออหลังสวน
หลังสวนหลังวังอะไรอย่างเงี้ย คือคนสมัยโบราณของจีนเขาก็จะอยู่บ้านประมาณนี้แหละ
เออ
แต่ปัจจุบันก็ยังอยู่นะเห็นเห็นแบบเขายังมาส่งไปรษณีย์กันอยู่เลยเมื่อกี้
เออ ไอ บ้านหลังวัง ข้างวังอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็เป็นชุมชนที่อยู่หลังวัง
อ่าหลังสวน
สมัยก่อนก็จะประมาณนี้อืม
อืม นี่ ประตูทางเข้าเขา
ก็จะมีความเก่าบ้าง ความใหม่บ้างที่เขาปรับปรุงอะเนาะ
อืม
อ่าก็ยังอยู่กันอยู่นะ พอมีองค์มีแอร์
ผสมผสมกันไปอืม
มี messenger มาส่งของอยู่เมื่อกี้
อืม
<laughs> แล้วเรามาลองดูบรรยากาศ อ่า คนที่อยู่ข้างวังกัน
ตอนแรกเมื่อกี้นึกว่ามันเป็นแบบโบราณสถานอะไรไปแล้วเนาะ
อืม
นึกว่าแบบไม่ได้
อ่า เอาเป็นเลนส์วายก่อนนะ อืม
ตอนนี้มีร้านอาหารมีสวนมีโรงแรมนะใครอยากได้แบบบรรยากาศก็
อืม เขากำลังปรับปรุง
มาพักแถวนี้ได้
เขาปรับปรุงใหม่เรื่อยๆล่ะ
อ่า อาจจะเป็นช่วงฤดูปรับปรุงพอดี
เออ
เพราะว่ามันเพิ่งจบตรุษจีนมาแบบแป๊บๆเนาะ
อืม
คืออาจจะเป็นปรับปรุงหลังตรุษจีนพอดีคิดว่าเพราะว่าเทศกาลใหญ่ของจีนที่นักท่องเที่ยวเยอะอาจจะเป็นช่วงตรุษจีนช่วงวันชาติจีน
เออ อืม
ช่วงวันแรงงานจีนเนาะ
เนี่ย ความประตูก็ยังเป็นแบบเก่าๆอยู่นะ ประตูไม้
อ่าหลายก็จะสวยเนาะ
สวยดีอ่ะอืม
อ่าสวยดี
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหินเนาะ เออ
อ่า
แต่มัน
หรือว่าด้วย
ตัด ตัดตรงมากเลยนะ
อืม
อืม อืมคุณลุง
ตกใจนิดนึง
อันนี้ก็เจ้าที่ตำรวจนะ ติดต่อใครในเบอร์โทรมีปัญหาโทรเบอร์นี้
อ่า
<laughs> มาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่น่าจะมา
มีครบมีครบ
อาหารอาหารเหรอ
จีนล้วนเนาะอ่านไม่ออก
อืมอ่านไม่ออก วันนี้วันอาทิตย์นะดูเงียบ
อืม
ๆดูประตูแน่นหนามากไม่มีช่องเลยนะ
อืม
อันนี้ก็แบบใส่เหล็กดัดอย่างดี
คือเข้าใจว่า เขาสร้างมา คือค่อนข้างแน่นไม่เหมือนบ้านเราที่จะชอบใช้ไม้เนาะสมัยก่อนเพราะว่าบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนไงแต่นี้หนาวเขาก็คงแบบ
อืมอืม อืม
กันความหนาวอะไรเงี้ยกันหิมะ
เอ่อ หิมะด้วยแหละเออ ส่วนใหญ่หนาวอ่ะ
อืม
เนี่ยมาตากแดดกัน
อ่า
เลยไม่แปลกใจทำไมถึงกินชาร้อนนะ
เมาส์มอย หอยสัง อืมนี่ค่ะ
นี่ฮาว <laughs> คุณลุงจิบเบียร์แต่เช้าเลยจิบผิวมา จิบผิว
ผิว
<laughs> ผิวจิว
ผิวจิว
<laughs> คุณลุงไม่ได้จิบชาเลยกินเบียร์แต่เช้า
<laughs>
เออ
อันนี้ก็
ถ้าถ้าเราคุยจีนเขาก็สนุกกับเรานะอย่าไปคุยภาษาอังกฤษเลยเขา
อ๋อนี่ไงอันนี้เขาเรียกว่าซันหยานจิงฮูถงเป็นตรอกน่าจะชื่อซันหยานจิง
<laughs> อืม
ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม
สัญญาณจีน
อ่าเขาก็จะมีรูปแบบหน้าบ้านของแต่ละคนแล้วก็มีสวนมีรั้วอะไรเงี้ยว่าเราอาจจะเจออะไร
อืม ความเก่า
เนาะก็เป็นแบบ สไตล์ของเขา ประมาณนั้น นี่ รถ รถมาใส่
ๆเอ๊ะขายของไปร้านนะเป็นร้านขายของชำ
ไฟฟ้า อ่า จอดติดเลย
อยู่ข้างในนั่น อืม
อ่า เหมือนมินิมาร์ทเล็กๆเนาะ
อืมมินิมาร์ทในตรอก เฮ้ยมีจอมยุทธด้วย ซื้อตาเสีย โจ้ <laughs> นี่ฮาว
มีอาวุธด้วย นี่ค่ะ
<laughs> เอ้ย
<laughs> 泰国人
ไทย国人นี่จงจง国人
嗨สวัสดีครับ
สวัสดี อ่า
โอ้ ใช่เหมือนเธอเท่า เก่งมาก
<laughs>
น้องเก่งมาก
ให้ให้ให้
เด็กๆก็จะถูกฝึกภาษาอังกฤษมาค่อนข้างเยอะเนาะ
เออ
เออถ้าเจอเด็กรุ่นใหม่ก็เขาไม่ตกใจต่างชาติเนาะเด็กในเมืองใหญ่
สื่อต้าเสียใช่ไหมท่านจอมยุทธแต่มันก็แบบเหมือนฟังพูดไม่ชัดมั้งเขาฮะฮะฮะ
เราเราอาจจะพูดไม่ชัด
เออ
อ่าน้องไม่เข้าใจ
เดี๋ยวไปฝึกใหม่กัน
เธอต้องกด แล้วก็หัดฟังใหม่กับเครื่องแปลเธออะ
เออเออสื่อต้าเสีย
ฝึกออกเสียงก่อน
กำลังจะเรียกท่านจอมยุทธสักหน่อยมันงงกันใหญ่เลย
อ่า
ไอ้พวกนี้ฟังทีไม่รู้เรื่อง
หรือเธอพูดไม่ชัด อ่า อันนี้คือเครื่องอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรถส่งของนะ เอส เอฟ
อันนี้คือเครื่องอะไร
หืม
เอ พี พี ฝากตู้เหมือนตู้ล็อกเกอร์ฝากของมั้งเออ
อืมตู้ส่งของ อืม อันนี้ก็เป็นรถส่งของนะ เอส เอฟ
เอาของ เอสเอฟ
ก็จะเป็นแบบรถไฟฟ้านะอย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าหมด ส่งในตรอกนะ
อืม
ก็คือเข้าง่าย ถ้าเป็นรถใหญ่ก็เข้ายากเลย
ดูรถยนต์เขาพยายามจอดแบบสุดชีวิต
ชิดๆแต่พวกไปไม่ได้
อ่า
รถส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะ
อืมจะเงียบๆหน่อย
นี่ก็สามล้อไฟฟ้านะ คุณลุงก่อสร้างใช้เป็นรถไฟฟ้าหมด เนี่ยประตูส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้เก่าๆอ่ะเนาะ
อืม
อืม เท่อะ เรามาหาเราก็จับอันนี้ก็ต๊อกต๊อกต๊อกอย่างนี้นะ
ระวังเดี๋ยวเขาออกมา
เคยดูในหนังอะต๊อกต๊อกต๊อกจับอันนี้กระแทกกันนะเออ
อ่า
เป็นรอยเคาะเลย
อืม
เรียก นี่ฮาวนี่ฮาว
อันนี้ อืมอันนี้ห้องน้ำเนาะ
เอ๊ะ นานๆทีมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำสาธารณะด้วย
เออ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงหนูนาน
เดี๋ยวฉันขอเข้าไปดูหน่อย เธอไม่ต้องเข้ามาก็ได้
โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบซอยย่อยๆเนาะ
อันนี้ห้องน้ำในตรอก มันไม่มีใครอยู่นะ ผมเข้าไปแล้ว อยากให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นประมาณไหน อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะนะ ตื้อยืนโล่งๆไม่เท่าไหร่ นี่ส้วมที่นั่งขี้ก็เรียงๆกันเลยนะ ไม่มีประตูนะ กันแค่นี้ <laughs> เออ แบบนั่งเข้าห้องน้ำเรียงกันไม่มีประตูเลย <laughs> เออ
เอาเหรอ
ไม่รู้ผู้หญิงเป็นยังไงนะ ตลกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันขอเข้าไปสำรวจก่อนว่ามีคนอยู่ไหม
เออ เธอเข้าไปดูเองสิ เดี๋ยวให้เธอเข้าไปดูว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีเอามา
เรียงกันไหม
<laughs> เรียงกันเหมือนกัน
เออเธอเธอ
ไม่แน่ใจว่าเหมือนผู้ชายไหม
เหมือนกันแหละ
อันนี้ของห้องน้ำผู้หญิง
ไม่มีใครอยู่นะ
แต่ว่าไม่มีใครอยู่นะก็เลยแบบ
ไม่เออ ไม่ต้องดราม่านะ
มาแอบดูนิดนึงอันนี้นะไม่มีประตูเลย
อ่า
มาถึงก็เจอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอออันสุดท้ายเป็นแบบนั่งเนาะ
เอ อเธอเธอลองนั่งไหมฉันจะถ่ายให้
เอาไม่ดีกว่าขอผ่านไปก่อนแล้วกัน
<laughs> ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าจากโรงแรมให้เสร็จเนาะ
อืม อ่า
อย่างที่ผมบอกนะฮะ ทุกคนต้องมีอันนี้ นี่ทิชชู่เปียกติดตัวนะ อืม เพราะว่ามันเป็นแบบทิชชู่แห้งบางทีก็ไม่มีเลยอะ่ะ เราเตรียมทิชชู่เปียกมาเอง ถ้ามาจีนนะ
อืม
ขนาดใน ในโรง ในแบบห้างสรรพสินค้าก็ไม่ ไม่มีที่ฉีดนะ เป็นทิชชู่แห้งมันก็จะไม่ค่อยสะอาด เราเตรียมทิชชู่เปียกเอง มีแต่บ้านเรามั้งมีสายฉีดชำระเนาะ ส่วนใหญ่นะ
อืมกับมาเลเซียบางบางเมืองนะที่เคยเจออืม
อืมอืม
เดี๋ยวสุดทางนี้เราเลี้ยวซ้ายนะ
เหยียบซ้าย โจจวน
อ่า
โยจวน โยจวน โจจวน
นี่
โจจวนเลี้ยวซ้าย
บ้านนี้
อืมเก่า
มีแกะสลักเนาะ
เอ๊ะอันนี้เก่าจริงๆ
อ่า
นี่
แกะสลักสวยเลย
อันนี้เป็น ความเก่าที่ยังคงอยู่
อืม
เหมือนแต่ก่อนเป็นประตูนั่นเนี่ย เนี่ยเพิ่งมาก่อเพิ่ม แต่ก่อนเป็นทางเข้าเนี่ย
อืม อืม
เออก่อปิดไว้
อืม
นี่ฮาว
นี่ค่ะ
รถมาแป๊บนึงให้รถไปก่อน เอาเลี้ยว
เขา เขาจะเลี้ยว
ขึ้นข้างบนเนี่ย ต้นไม้มันตายหรือยังไม่รู้น่ะ หรือมันแค่แห้งเฉย
น่าจะแค่แห้งนะคิดว่า
ๆถ้าตายคงตัดทิ้งอะนะ
อืม
โอ้บนดูหลังคานู้น
อืม
อืมข้างกำแพงไปเป็นแบบบ้านเก่าๆเลย
อ้าวเกม
ไม่
เอาไม่คันนี้แค่หยุดเอา
ไปไม่ได้อ๋อคันนี้จะไปแป๊บนึง
เอาให้เขาไปก่อน
ตรอกมันแคบอะเนาะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อหน้าบ้านเขาอีคันคันเออคันคันนี้หน้าบ้านเขาไงคันขาวเนี่ยมาจอดหน้าบ้านเขา
อ๋อ จริงเหรอ หน้าบ้านเขาหรือว่าไล่เขา <laughs> ฉันจะจอดนะ
ไม่หน้าบ้านเขาแหละ อืม
เอาไปเธอเดิน
แป๊บหนึ่งคันนี้ไปก่อน
อ๋อโอเค
อืม
ไม่ไป
นิสสันไป เราเดินก่อนดีกว่า
อืม
อืม อันนี้ก็เป็นมิเตอร์ไฟนะ
มีห้องน้ำเนาะหลายจุดนะเนี่ย
อืม
อืม
ห้องน้ำฟรีนะเข้าได้
อืม
โชว์กันใหญ่เลย
อ่า
เมื่อกี้ก่อนคุณลุงเดินตามคุณลุงเข้าไปคุณลุงก็ โผล่อนาคอนด้าออกมาเลยนะ
เอาเหรอ
กระชักออกมาฟึบเราก็นึกว่าอนาคอนด้าแม่งงูดินเว้ย
<laughs> น่ากลัวมาก
เออเรากลัวที่ไหนเราก็ชักออกมาใหญ่เลย
อ่า
ของเราไส้เดือนน้อย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อึเล่น
อ่า อ่าหลบรถนิดน ง
จะให้ลบไปก่อน
อันนี้
อืมมันจะบ้านคนมีตังค์หน้านี่หลังใหญ่หน่อยนะ
อืม นั่นสิ
Silk Road
เป็นหอการค้านานาชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Chamber of International Commerce เออ อารมณ์บริษัทอะนะ
แปลผิดแปลถูกก็ไม่ว่ากันเนาะ
อืม
ไม่แข็งแรงสักภาษา
หลังใหญ่มาก แต่รู้สึกคนไปแอบอยู่ไหนกันไม่ค่อยมีคนนะ
อืม
เพื่อเจอน้อยนะ ซ้าย
หนาวไงวันอาทิตย์
ซ้ายหรือขวาเหรอเธอ
ขวา
เออคนอาจจะนอนอยู่ในห้องบ้านนะนะ
อืม
วันหยุดนะวันอาทิตย์หรือออกไปเที่ยวกันแต่เช้าแล้ว
อ่าคนที่ออกมาก็มีแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยแหละ <laughs> ใครจะออก
อืม อันนี้ร้านอาหารเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าใช่นะ
ภาษาจีนล้วนเลย
อืม อ่านไม่ออก อ่านออกก็คงดี
คือได้เห็นสไตล์บ้านสไตล์ตึกอะไรนี่บอกได้ชัดเลยเนาะว่าไม่ใช่บ้านเรา <laughs> เพราะว่ามันแตกต่างแบบชัดเจน
อืม อืม
อ่าวิธีการสร้างวิธี ลักษณะท่า
นี่รถไฟฟ้านะคุณยายนั่งรถขับคนเดียิว
อ่า ช วๆอ่า
ไม่ต้องมีลูกหลานเข็นนะ แกบอกไม่งอใคร
อืมชิวๆชิวๆสิ่งทุกคัน
อืมนี่จิงโจ้เหลืองจิงโจ้เหลืองส่งของส่งอาหารส่งอาหาร
อ่า
จิงโจ้เหลือง อืมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
สังเกตเขาติดกล้องทุกคนนะที่หน้าอกมีกล้องกันหมดบันทึกภาพเหตุการณ์หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ อืม
<sighs>
คือจะมาดื้อไม่ได้นะอืมนู่นนี่นั่น
อืม ไอตัวดื้อๆไปอยู่บ้านเราหมดแล้ว
<laughs> ใช่พูดอีกก็ถูกอีก
อืม มันอยู่ไม่ได้ไงกล้องมันเยอะมันหนีไม่ได้หรอก
อืม คือด้วยความที่เขาเป็นแบบประชากรเขาเยอะเนาะ
อืม
อ่าเขาก็พยายามจัดระเบียบนั่นแหละให้ได้มากที่สุด
เข้มงวดอะ คือพูดง่ายๆไม่มีไม้อ่อนคิดว่านะเพราะถ้าอ่อนมันก็ไอคนอื่นก็ไม่กลัว
อืม อืม
เขาก็เลยแบบว่า หายสับสูญซะส่วนใหญ่นะ
แล้วกล้อง
มันก็เลยไม่กล้าไง
กล้องคือเยอะมากนะกล้องวงจรปิดแบบ
อืม อืม
แทบจะทุกซอยทุกมุมคือมีหมดอ่ะเออ
ทุกจุดเลย ไม่ต้องคิดว่าจะหลบพ้น
เออ เป็นเป็นประเทศที่มาแล้วให้ความรู้สึกว่าค่อนข้างปลอดภัยนะถ้ามาเที่ยวตามเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
อืม
นี่ก็ห้องน้ำนะห้องน้ำสาธารณะเยอะมากแต่ว่าจะเข้าแบบว่าโชว์โชว์หน่อยหลับตาปีอย่างเดียว
อืม
โชว์แหละ ตอนนี้เราเป็นเขาวงกตแล้วเราออกไม่ได้แล้วนะไม่รู้ตรงไหนแล้วนะ
อื ม
<laughs> เดินมั่วหมด
แล้วเดี๋ยวก็ เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
เออกลับบ้านถูกก็ไม่รู้เนี่ย
ที่ว่าถามว่าทำไมถึงรู้เส้นทางเนาะก็ไม่มีอะไรเปิดแผนที่ <laughs> เปิดแมปเนาะ เดินตามไปเรื่อยๆ
อืม
คือด้วยความที่โชคดีเนาะที่เราเกิดมาในช่วงที่มันมีเทคโนโลยีหมดแล้ว
อืม
เออ มันก็เลยทำให้แบบเที่ยวเองง่ายอ่ะ
คือแต่ละเมืองเขาใช้ map ไม่เหมือนกันเนาะอย่างเรามาก็เป็นเป็นอย่างรถไฟฟ้าก็เป็น
อ่า
Metro Beijing เนาะใช่ไหม
อ๋อก็คือถ้าจะให้ง่ายเนาะถ้าขึ้นรถไฟฟ้าในจีนเนี่ยเราโหลดแอป Metro Man ก็ได้
เมโทรแมนเหรอ
อ่าโดยที่ว่า Metro Man เนี่ยเขาก็จะแยกเป็นเมืองเพราะแต่ละเมืองอ่ะมันมีรถไฟฟ้าหลายสายมาก
อืม
อ่าอย่างอันนี้เราก็เลือกเป็น Metro Man เปจิง
แล้วมันเป็น translate เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยได้ไหมล่ะ
ภาษาอังกฤษ
อืมต้องรู้จักคร่าวๆเนาะ
อ่า อ่าใช่
ว่าเราจะไปที่ไหนเนาะ
ใช่ใช่การวางแผนเที่ยวเราก็ไม่ยากเราก็ดูว่าสถานที่เราอ่ะมันต้องไปออกสถานีไหนอ่าเราก็ใส่แค่จุดเริ่มต้นจุดปลาย
ถ้างั้นการโหลดแอปการ search วิธีการ search พี่เตยต้องทำคลิปเพิ่มแล้วนะ อ่าโหลดแอปยังไง
อ๋อได้ ไม่ยากไม่ยาก
search ยังไงลองไปยังไง
ถ้าเราไปได้ทุกคนไปได้
เลือกยังไงอ่าโอเค
<laughs> มันง่ายมาก
เดี๋ยวให้พี่เตยทำคลิปเพิ่มขึ้นมาเนาะเวลาวิ่ธีการใช้การเลือกรถรถ่ไฟอ่า
อา ใช มันง่ายมากมันง่ายมาก
แอปแผนที่รถไฟขึ้นยังไงมันขึ้นง่ายนะแล้วค่ารถไฟถูกอ่ะสถานีละประมาณสองบาทสามบาทอ่ะเออสองบาทสี่บาทแปดบาท
อืม อืม ไม่แพงไม่แพงสตาร์ทเริ่มต้นไม่ถึงยี่สิบบาทอ่ะเออ
คือถูกกว่าบ้านเราเยอะอ่ะเออคนก็เลยใช้รถไฟฟ้าเยอะ
อ่าเอาตรงไป เราตรงไปฝั่งนู้น
อ่า
อันนี้ก็จะเดินไกลหน่อยเนาะอีกประมาณหนึ่งโล
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราพักคลิปกันก่อนไหมเพราะว่าเราต้องเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆถึงตรอกแล้วเราค่อย
อ่าก็ โอเค
เปิดขึ้นมาใหม่เพราะว่าแบตมันใกล้หมดแล้ว
โอเค โอเค
เนาะโอเค